โย่สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับผมนะฮะโฟวินและเราอยู่กันในเกม Grow a Garden นะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพาทุกคนเข้าไปสู่โลกของ Fairy กันนะฮะเกือบพูดว่า Furry แล้วไหมล่ะเราจะพาทุกคนเข้าไปในโลกของ Fairy นะฮะต้นไม้ใหญ่ถ้าเราเปิดกราฟิกสูงๆก็จะเห็นจากตาตัวเองได้อยู่ ซึ่งประตูของ Fairy เนี่ยจะเกิดยังไง คือมันจะเกิดทุกๆ 30 นาทีนะครับผมมันจะเป็นคล้ายๆบ่อน้ำ และเราก็เข้าไปข้างในได้ ซึ่งจะเข้าไปได้แค่ 10 นาทีเท่านั้น แล้วมันก็จะถีบทุกคนออกมาจาก ประตูนะฮะ แต่ ก่อนที่เราจะเข้าไปในประตู เราต้องมีไอเทมสุดสำคัญ ของอีเวนต์นี้ ซึ่งเป็น ตัวหลักเลยนั่นก็คือ Fairy Nest ตรงนี้ ซึ่งวิธีครับก็ใช้ ดอกไอ้นี่อ่ะผมไม่รู้มันชื่ออะไรเหลืองๆเนี่ยมันอยู่ใน Seed Pack 39%แล้วก็ใส่ไปเม็ดสตรอเบอรี่ใส่ไป แล้วก็เครื่องมือเก็บเกี่ยวอันที่หาได้จาก Gear Shop เลยใส่เข้าไป แล้วก็ Fairy Point ตรงนี้ 100เราก็รอ 30 วิเราก็จะได้Fairy Nest มา นี่ แต่ว่า Fairy Nest ทำอะไรได้ Fairy Nest มันสามารถจับ Fairy ได้ และมันก็จะกลายมาเป็นขวดโหล เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปตอนนั้นวงแหวน ไม่ใช่ตอนนั้น ตอนนี้วงแหวนมาละ เรียกว่าบ่อน้ำแล้วกัน นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้ Fairy World 9 นาทีหรือ 10 นาทีนั่นแหละ เดี๋ยวเรากลับไปดู Fairy Nest ของเราก่อน อีก 2 วิเสร็จละ นี่เรา craft ครั้งหนึ่งจะได้ 20 ครั้ง หรือก็คือจับไอ้พวกนั้นจับ Fairy ได้ 20 ตัว โอเค ในเมื่อเราได้มาแล้วเข้าไปในโลกนี้กันเลย นี่เราก็จะมาที่นี่เลย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นใต้เกาะนะ ตรงนี้ก็จะเป็นประตูกลับนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นภูต Fairy ที่เราจะต้องหาของมาใส่ให้เขา ซึ่งเขาขายอะไรบ้าง นี่คือสิ่งที่เขาขายก็จะมี กอง อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นสเปรย์กลายพันธุ์แล้วก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงนะฮะ โอเค ไม่ได้มีตัวนี้ตัวเดียวนะฮะ เราเดินออกมาจากเขาฝั่งซ้ายตรงนี้ จะมี seed จะมีตัวขาย seed เป็น Fairy แล้วก็คุยข้อที่ 2 ไป นี่ก็จะมี Enchant Seed Pack ราคา 2,500 Fairy Point แล้วก็ผลไม่ใช่ผลไม้สิ เมล็ดอีก 2 เมล็ด ซึ่งเงื่อนไขการปลดล็อกนะฮะ ของทั้งหมดเลยที่ผมดูมาคือ เราต้องจับ Fairy นะฮะ ก็คือใช้ไอ้เครื่องนี้แหละ จับ Fairy ให้ครบตามจำนวนที่มันร้องขอนะฮะ นี่อย่างเช่น อันสุดท้ายที่เราจะปลดล็อกสัตว์เลี้ยงเราต้องจับ Fairy ให้ได้ 900 ตัว นี่มันจะมีป้ายแบบนี้อยู่ ซึ่งอยู่โลกธรรมดาก็จะมีเหมือนกันว่ามันจะบอกเราว่าเราจับ Fairy ไปทั้งหมดกี่ตัวแล้ว ซึ่งของผมตอนนี้จับไปแค่ 25 ตัว โอเค ต่อจากตัวนี้เราก็จะมาดูข้างหลัง มันก็จะมีcosmetic หรือก็คือไอเทมประดับบ้านของเราประดับสวน คุยไปได้เลย ก็จะขายอยู่แค่2อย่างไม่สิ3อย่างก็คือกล่อง2อันนี้ที่จะมีของแบบนี้ กับแบบนี้ อ้าวภาพไม่โหลดนี่ ของแบบนี้ แล้วก็น้ำพุ อันที่3ต้องจับ fairy 150ตัว ต่อไปจากตรงนั้นเดินออกมาเราก็จะเจอกับศูนย์ขายสัตว์เลี้ยง โอเคเขาขายอะไร เขาก็จะขายไข่ขาย beef drake แล้วก็เพชร shard ซึ่งต้องจับทั้งหมด กี่ตัวเอ่ย800ตัวเลยโอ้พระเจ้านี่เราใช้เครื่องมือนี่จับได้กด นี่เราก็ไล่จับเราก็จะได้ fairy jar มามันน่าจะเป็นโหลใส่ fairy เดี๋ยวเอาให้ดู นี่ เราจะได้มา ซึ่ง เราสามารถกดทำลายได้ซึ่งมันก็น่าจะเป็นการปล่อย fairy ไป แต่ผมไม่รู้มันได้อะไร fairy point ก็ไม่เพิ่มแต่เป็นว่าก็เป็นเหมือนการปลดปล่อยแล้วกัน แล้วเราก็เอาขวดโหลเนี่ยมาให้กับ สปิริตตรงนี้มาให้กับจิตวิญญาณผู้ตรงนี้แล้วก็ submit all fairy jar ไปแล้วแต่นี่คะแนนขึ้นมาโอเค และเราก็ไล่จับ พวก fairy กันไปเลย ไล่ปึ๊บ และตามเกาะพวกนี้จะมีของรางวัลอยู่นะถ้าเรา parkour ได้อะมันจะพาเราขึ้นไปหาของรางวัลอยู่ ขอใช้ตัวช่วยหน่อย โอ้มี fairy ตรงนี้จับก่อน โอ้ยเห็ดเดินได้ จับได้ไหม จับไม่ได้นะมันน่าจะไม่ใช่ของให้จับ ช่างมันโอเค โดดขึ้นไป มี fairy นี่ตรงนี้ก็จะมี fairy parkour เราก็จะ claim reward ได้ผมก็จะได้ 3 reclaimer นะมันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆเจอ fairy แล้วจับ กระโดด parkour ตึงๆรับของ รับยอดตึงๆอู้ตกไม่เป็นไรมีของดี ปึ๊บ นี่ได้ enchant seed pack ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อรอแค่30นาทีก็เข้ามาหาฟรีได้แล้ว โอเค จากที่ผมดูและดูมาทั้งหมดนะ น่าจะมีเท่านี้นะในโลกของ Fairy ใน Fairy World น่าจะมีเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราต้องจับ Fairy ทั้งหมดกี่ตัวนะฮะเราถึงจะปลดล็อกทุกอย่างได้ ซึ่งตัวแรกนะฮะตรงนี้ก็ต้องจับ900ตัว เราไปดูตัว seed กันว่าต้องจับกี่ตัว โอเคนายขายอะไร เราต้องจับ250ตัวนะฮะถึงจะ unlock ไปถึงเมล็ดสุดท้ายได้เป็นระดับ mythic เลย ตรง cosmetic เดี๋ยวเดินไปดูก่อน โอเคถึงละ คุยไป ต้องจับ150ตัวโอเคค่อนข้างเยอะเลยแหละ แต่ไม่เป็นไรพวกนี้มันเกิดบ่อยอยู่แล้วไอ้ของนี้ก็ไม่ได้คราฟยากขนาดนั้น ต่อไปสัตว์เลี้ยงจับกี่ตัวถ้าจำไม่ผิด800ใช่ไหม ใช่จับ800ตัวแต่จับแค่600ก็ได้มั้งซื้อแค่ตัวนี้ไอ้อันนี้มันหาง่ายอยู่แล้วอยู่ โลกเดิมก็หาได้ โอเค ผมคิดว่าน่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับในโลกของ Fairy นะครับถ้าผมพลาดตกข้อมูลตรงไหนไปก็ฝากท่านผู้ชมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย